ใครบางคนเฝ้ามองคุณอยู่ เขาได้แต่แอบชื่นชมคุณอยู่อย่าง เงียบๆเอามาดูเป็นยังไงบ้าง เงียบขนาดไหน <laughs> นะคะ คุณลุกขึ้นมาทำอะไร ให้กับตัวเองเยอะมากๆนะคะ แล้วก็คุณอาจจะลุกขึ้นมาแบบปรุงแต่งตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ดูดีขึ้น สวยขึ้น เลิศขึ้น หล่อขึ้น ปังขึ้น อะไรก็ตามแต่แล้วในความเฝ้ามอง ของเขาหรือเธอคนนั้นที่เห็นคุณนะคะ เหมือนเขาได้รับนะคะ พลังงานดีๆ จากคุณไปด้วยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะคะอาจจะ เป็นคนที่ทำให้คุณนะคะเคย ตั้งคำถามกับคุณค่า ของตัวเองมาก่อนด้วยนะ แต่ว่าไม่ว่าด้วยอะไรด้วยเหตุใดก็ตามแต่ คุณเหมือนลุกขึ้นมานะคะ พัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีเนาะ นะคะบางคนคุณกับเขาอาจจะเคยอยู่ด้วยกันนะคะ หรือเคยเป็นครอบครัวกัน หรือไม่งั้นก็อาจจะเคยวาดหวังนะคะ วาดฝันอนาคตที่ได้อยู่ร่วมกัน แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นจริง หรือในทางกลับกันนะคะ อาจจะแบบว่า ยังไม่ได้เป็นครอบครัว ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือยังไม่ได้ plan ขนาดนั้น แต่ว่า อาจจะ มีใครบางคนในเนี่ยนะคะที่อาจจะ ด้วยการเลี้ยงดูอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะที่ทำให้เขานะอาจจะเป็นคนที่ขาดแคลน แล้วเหมือนต้องการการยอมรับการพิสูจน์คุณค่าตัวเองตลอด ซึ่งตอนนั้นคุณก็อาจจะไป feed นะคะอีโก้ให้กับเขาหล่อเลี้ยงอีโก้ให้กับเขาในการที่ทำให้เขารู้สึกเป็นที่ชื่นชม มากลบในสิ่งที่เขาขาดแคลน แต่ยิ่งคุณให้อะค่ะคุณกลับเป็นคนที่ขาดแคลนเองด้วยซ้ำไป คุณก็เลยหันกลับมานะคะ ดูแลหัวจิตหัวใจร่างกายครอบครัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ได้แบบอยากจะพยายามยื่นมือไปในการดูแลใครละเนาะ แล้วก็มีคนนะที่อยากจะมา เยือนนะคะมาหาคุณเนาะถึงบ้านถึงครอบครัวคุณด้วยนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เคยปฏิเสธคุณนะคะ หรือหันหลังให้กับคุณมาก่อน คุณเข้าหาคุณเดินหน้า เขาเดินหนี เขาถอยหลัง นะคะ แล้วตอนนั้น บางคนเขาอาจจะรู้สึกดีๆกับคุณด้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันมีด้านที่เขาเหมือนปฏิเสธหัวใจตัวเองนะคะ แล้วเลือกที่จะผลักไสคุณไปเนาะ บางคนเขาอาจจะ <coughs> กลัวนะคะ การมีอิทธิพลของคุณในใจเขาอะค่ะมากๆนะคะ ซึ่งเขา รู้สึกว่าการที่ให้ใครบางคนเนี่ยมามีอิทธิพลเหนือใจเนี่ย มันทำให้เขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง นะคะ แต่ตอนนี้เนาะมองว่าด้วยความที่มองอยู่อย่างเงียบๆนะคะ แต่ขาอาจจะยังไม่ได้ขยับในการเดินหน้า เพราะว่ากลัว การถูกปฏิเสธจากคุณ นะคะ คุณอาจจะเคย ดูแลคนอื่น มากๆ มากเกิน มากเกินกว่าที่คุณดูแลตัวเองด้วยซ้ำแล้วคุณก็ดันไปดูแลผิดคนด้วยนะ ตอนนี้คุณก็แค่หันกลับมาดูแลตัวเองเนาะ นะคะ บางคนเหมือนอยากจะแบบ กลับมาเยียวยาความสัมพันธ์กันหน่อยไหมอะอะไรอย่างเงี้ย แต่คงไม่กล้าเดินหน้ามาแบบมึนๆหรอกเนาะ นะคะ อุ้ยก่อนหน้านี้บางคนนะอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณเป็นตัวเลือกด้วยซ้ำค่ะ อยู่กับคนที่ไม่ชัดเจน โลเล ลังเลนะคะ ไม่ตัดสินใจอะไรสักอย่าง สถานะก็กักกักอะไรเงี้ยนะคะ ไม่มีอนาคตอนางออะไรใดๆ ด้วยซ้ำไปเนาะ แต่ตอนเนี้ยค่ะ เหมือนในความไกล ในความห่าง ในการที่ยิ่งเฝ้ามอง ภาพคุณมันอาจจะชัดเจนในใจมากขึ้น จนเขารู้สึกว่าไม่อยากจะเสียเวลาที่จะลังเลต่อไปแล้ว นะคะ หรือ อยากจะแบบให้คุณเป็นแบบตัวจริงของเขาและในบรรดาจากที่เขาอาจจะเคยอยู่บนเส้นทางหรือท่ามกลางตัวเลือกมากมาย แต่แหม อยากจะบอกว่า ไอ้ตอนนั้นนะ บางคนนะคุณอาจจะเป็นตัวเลือกที่สองด้วยซ้ำไม่ได้เป็น first priority สำหรับเขาอะค่ะ ถ้าเจอเคสที่เขาเคยให้คุณเป็นอันดับรองๆนะ แล้วถ้าเกิดว่าเขาจะมาเลือกคุณเพราะไม่มีใครอะ อย่าเอา <laughs> อย่าไปเอาเลยค่ะ เสียเวลาทำมาหากินอะคุณมีศักดิ์ศรีมากพอเกินกว่าที่จะแบบว่า เฮ้ยไม่มีใครมาถึงมาหาฉันบ้าปะเนาะ ใครบางคนแอบสังเกตคุณอยู่อย่างเงียบๆด้วยนะ แบบ observe ที่แปลว่าสังเกตนะคะ ดูว่าแบบ เอ้ย จังหวะเนี้ยฉันควรจะเข้าหาหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณดูแบบชิลดูอารมณ์ดีพอแบบ พร้อมที่จะเปิดรับนะคะ การทักทายจากเขาไหมนะคะ มีความสังเกตสงสัยและอีกนัยหนึ่งสมมุติว่า ช่วงนี้คุณอาจจะแบบดูเหมือนเหนื่อยๆอาจจะเครียดอาจจะเป็นเรื่องงานหรือชีวิตส่วนตัวอะไรก็ตามแต่ค่ะเหมือน เขาน่าจะเฝ้ามองโซเชียลมีเดียของคุณ และเห็นเรื่องราวของคุณนะคะ ผ่านโซเชียลมีเดียเนาะแล้วเป็นห่วงคุณด้วยนะ มีพลังงานของการที่อยากเผือก อยากถามไถ่นะคะ ว่าเออเธอโอเคเปล่าเธอสบายดีไหมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะก็ กลัวแบบว่าเข้ามาแบบไม่ดูตาม้าตาเรือหรือแบบ <laughs> เดอแล้วแบบคุณไม่ยอมรับนี่เขาคงจะหงายเงิบไงเออนะฮะ แต่ว่าเวลาที่เขาแบบ อยู่กับตัวเองนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชิลๆเนี่ยเขามันมีความคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องคุณน่ะ หนักมากเลยนะ เออ หนักมากแล้วแบบเวลาที่คิดถึงคุณมันมีรอยยิ้มนะคะ มันมีความอบอุ่น มันมีความสบายใจในนั้นด้วยค่ะ และนะคะถ้าคุณเน่ะเขาเนี่ยค่ะเคยมีช่วงเวลาที่ผ่อนคลายนะคะ ใช้เวลาร่วมกันเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะไปชิลไป relax ไปเที่ยว หรือแม้กระทั่งการคุยแบบเบาๆ สบายๆนะคะ เหมือนเขาอยากได้เวลาเหล่านั้นน่ะกลับคืนมาเนาะเออ แต่ตอนนี้เหมือนแบบยังไม่ค่อยกล้าอะไรหรอกค่ะ อารมณ์แบบว่าปล่อยไปก่อน <laughs> ได้จะปล่อยไปตามโชคชะตาว่าเดี๋ยวไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้าอะไรมันจะเกิดมันก็จะเกิดนะคะ เหมือนยังแบบไม่อยากรีบร้อนนะคะ เออ รอแต่โชคชะตาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ด้วยสู <laughs> เอาจริงๆอะค่ะเขามีใครเนี้ยแอบกลัวเหมือนกันนะคะ ว่าคุณน่ะอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ อะไรกับใครแล้วหรือเปล่านะคะ เออ บางคนที่อยู่ไกลเนาะนะคะ เหมือนอยากเดินทางมาเจอนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่เคยแบบรักอิสระเจ้าสำราญมาก่อนนะคะ แต่เหมือนตอนนี้เขาแบบว่าเขาเริ่มไม่สนุกกับชีวิตแบบนั้นแล้วน่ะ เออ เขาอาจจะอยาก settle กับใครสักคนแล้วมองว่าเขานึกถึงคุณหรือคิดถึงคุณนะนะคะ แต่เขาก็รู้ค่ะว่าคุณมีด้านบางด้านที่ดูแข็งนะคะ ที่เขาไม่น่าจะอนุญาตให้เขาเข้าหาคุณได้ง่ายๆหรอกนะคะ เออ เผลอๆคุณอาจจะให้ความสำคัญกับคนอื่นไปแล้ว ที่ไม่ใช่เขานะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเคยเป็นตัว toxic ในชีวิตคุณมาก นี่แหละค่ะ มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้เขากลัวๆกล้าๆนะคะ แต่ว่า เขาก็ยังนึกถึงนะ ช่วงเวลาดีๆกับคุณ อยากจะแบบอยู่ในที่ที่แบบอยู่กันสองคนแล้วได้ใช้เวลาร่วมกันถ้ามีช่วงไหนที่คุณไม่ได้ขับเคลื่อนชีวิตนะคะ ผ่านโซเชียลเขาเป็นห่วงคุณนะ ช่วงนี้เงียบเป็นพิเศษมีอะไรปะแอบเผือกแอบสงสัย เอาจริงๆอะค่ะ ไม่เคยมีใครทำอะไรให้กับเขาเหมือนเช่นคุณนะคุณอาจจะเคย create นะคะ บรรยากาศหรือเคยทำของขวัญอะไรอย่างเงี้ยทำมืออะไรต่างๆให้เขาอะเขาไม่เคยได้รับสิ่งนี้จากใคร If you just believe, just believe, just believe in me เขายังอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเขานะคะA burning flame rises up inside every time I think of you นะคะ เวลาที่เขาคิดถึงคุณเนี่ยมันก็มีความรู้สึกในหัวจิตหัวใจที่ร้อนรุ่ม อาจจะร้อนรุ่มด้วยไฟปรารถนาเนาะแรนดอมสุ่มนะคะ ไม่รู้เรื่องของใคร หากอยากได้เรื่องของตัวเองทักเข้ามาได้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ